เฮ้ยวันนี้ยิ่งเครียดอยู่ด้วย เฮ้ยเพิ่งทำงานทำโอทีมา เฮ้ย เฮ้ยแต่พักว่า หุบปากอีเด็กสักกะหมาเดี๋ยวเอาสักกระเบือทับหัวแม่งเลยควาย เอากุญแจมานี่โง่ รวบรวมตัวโน้ต chapter นี้ผมยังไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชม ผมต้องการจะเล่น chapter นี้ให้ผ่านภายในวันเดียววันนี้คลิปนี้ เนี่ยก็คือรวมตัวโน้ตตัวโน้ตโดดิโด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  เลยว่า ปากไอเด็ก เหี้ย หุบปากไอเด็กชั่ว จิตจะตีนเลยมั้ยฮะเฮ้ยเฮ้ย ดูดีดูดีร่มดีร่มดีร่มหนึ่งโอ้โหแม่งเป่าโคตรอัดนะ ไปตายซะเด็กชั่ว ไม่เสลยไม่อีกนะ อืมไปก่อน ตีแค่นี้คงไม่ตามกูหรอก มาละ ตูตูตีโต้ เอาแผ่นเสียงนี้ให้เด็กก็แล้วก็ให้เด็กคงหุบปากอ่ะ เจ็บ ผมต้องการจะได้ chapter นี้ผ่าน โอ้จะฟังเพลงเหรอ หุบปากอีเด็กเหี้ยหุบปากมองควายสัตว์ มองควายสัตว์เอ้ยอีเด็กเหี้ย ไม่ไปเลย หุบปาก นั่นจะเล่น chapter นี้จบเร็วๆไวๆเว้ย แล้ว ขาดไฟเราต้องไปเติมไฟ หุบปากเด็ก ไม่ต้องมาร้องแถวนี้เลยร้องเดี๋ยวตบหัวคว่ำเลยควาย ทำอะไรวะ แม่งแล้วถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวส้นตีนนะ เปิดตัวหลอกไปก่อนเลย เสียเวลาที่ไว้ ปวดไปก่อนเลย แม่งโผล่มาตอนไหนนี่ยัดใส่ลงถังขยะตอนนั้นเลย ไม่ใช่ไอ้ที่ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมต้องการจะกลับมาแก้แค้นแม่งมาเสือกฆ่าผม ลงกาใช่ปะ กูปากแล้วลงไปในนรกเวจีปอยเปตเลย โอ้ คนสีกัน โอ้โหทาไปเยอะๆก็ได้เว้ย ปิด เออปิดเออ โอ้โห เลือดกระซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร บริการคัดกรองเต็มที่ แม่งไอ้ยาไอ้ยาไอ้ควาย ถ้าทนก็พูดมา เสียเวลาที่พามา อีควายนี่ดอกไหนวะ สัตว์เอ้ย เอ้ยลาตีสวัสดิ์ โอเคนะทีนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเอ้ย ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่พูดมา ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาที่ฉันไป ขอบฉันก็พูดมา เสียเวลาที่ ไอ้ควาย โอ้ยหุบปากอีก แม่งลาตีสวัสดิ์โอ้ยปวดหัว ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาที่แม่งเอ้ย ไม่มีทางผ่านเอ้ย ทำงานไม่ได้ ผมบิ๊กเป้งกว่าเด็ก เปิดแล้วก็ไป ไอ้ควาย เงียบแล้วก็ปิดไปเลย อีกเหี้ยปาก ไปไป <laughs> แล้วเด็กเหี้ยก็ไป